ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮาสิพามาเบิ่งบรรยากาศอยู่ท่งอยู่ท่าครับ กับบรรยากาศท้องฟ้าครึ้มๆ เมื่อคืนนี่ฝนตก มาเบิ่งน้ำอยู่ในป่าข้าวมันพอมันมีบ่ มาฮอดก็มาพ้องัวนอน บรรยากาศเป็นตานอน ขนาดงัวยังนอนเนาะครับเนาะ เบิ่งข้าวนาสูงๆ ไฮ่นี่หญ้าเป็นโหบสิหลายเติบครับ แล้วก็มีงัวกินแหน่ นี่แหละครับ บรรยากาศอยู่ท่ง บรรยากาศดีครับ นี่ต้นบักตาล พ่อเพิ่นปลูกไว้ตาเป็นเด็กน้อยพุ้น ผมใหญ่ขึ้นมา ได้กินหน่วยมันครับ ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องย่างลงไปเบิ่งอยู่ข้างล่างพู้น อยู่ทางโพนขามใหญ่พู้นล่ะครับ อันนี้ย่างเอา นี่ก็เป็นคอกงัวพี่สาวกับพี่เขยเพิ่นมาเฮ็ดคอกงัวไว้ครับ เพิ่นเอางัวไว้นา นี่เป็นพี่สาวกับพี่เขยเฮ็ด ลงไปนี่ แล้วก็ไปแถวพุ้น ไปแถวโคกหนองนา เพิ่นเฮ็ดโคกหนองนานำ มีน้ำประปา อยู่ใกล้ต้นบักตาล นี่ครับ นาพี่สาวเฮ็ด นี่นาท่าน ผอ. เฮ็ดครับ นาพี่ชายเป็นครู เพิ่นเกษียณแล้ว บัดนี้เพิ่นมาเฮ็ดนา เฮ็ดจั่งซี้ก็ถอกเป็นข้าวคือเก่าแล้วครับเนี่ย ใหญ่ขึ้นมาก็เป็นข้าวคือเก่าหญ้า แม่นไปขาย 10 บาท เพิ่นก็ได้ 10 บาทนำกันล่ะครับ แต่ผู้มีงัว โอ้ เป็นตาตัดให้งัวดี เพิ่นกำลังตัดอยู่พู้น ตัดข้าวให้งัว ของผมบ่หลายหรอกครับ ผมเฮ็ดอยู่ประมาณ 8 ไร่ เฮ็ดพอได้กิน นี่ต้นบักหว้าครับ เกิดนำกันแท้ ตกกันแท้ซะเนาะเนาะ ต้นกระเดา แต่ก่อนโพนนี่จะเป็นโพนต้นกระนวนใหญ่ เดี๋ยวนี้ต้นกระนวนก็ลงหมดแล้ว มีแต่ต้นไม้ใหม่ขึ้นมาครับ ต้นกระนวนที่อยู่วางนี่ ล้มมา โอ้ หญ้าไหม งามคัก ผมเฮ็ดมีอยู่สามบิ่งครับ บิ่งหนึ่งที่ลงมาที่จอดรถที่ให้เบิ่งตะกี้ เมื่อกี้นี่ บิ่งนั้น 2 ไร่ บิ่งนี่ 3 ไร่ครับ มีน้ำน้อยๆ คันตกมาอีกมื้อนี้ ตกซ้ำเมื่อคืนนี่ห้องหลายกว่านี้ คันตกอีกจัก 2 มื้อ ก็พอใส่ปุ๋ยครับ นี่ครับ ข้าวบ่ได้ใส่ปุ๋ย ข้าวน้อย แต่ว่าเขียวงามคือหว่านปุ๋ยแล้ว หญ้าต้น หญ้าน้อยกำลังสิขึ้น มันสิทันปุ๋ยบ่ โอ้ มันสิทันหญ้าข้าวบ่ มันสิท่วมข้าวอยู่ นี่ครับ ไถเอง หว่านเอง ปั่นเอง นายของกับปั่นดีจักหน่อยละครับ นี่ครับ ความเหมือนที่แตกต่างกับเพิ่นครับ นา ผอ. ปีที่แล้วหญ้ามันแห้ง แล้วมันเฮ็ดบ่ได้ ไถบ่ได้ มันไถคาหญ้าบ่ได้ ไถก็บ่อยากเข้า นี่แหละครับ ต้นขาม ต้นขามใหญ่กับต้นโก ที่เกิดมาพ้อเลยผม แล้วก็ยังอยู่ส่ำเก่า แล้วก็สิอนุรักษ์ไว้ครับ เนี่ย ต้นนี้ กับต้นโก นั่นต้นโกต้นหนึ่ง เนี่ย ตะกี้โพนนี่ก็มีต้นกระหนวนใหญ่คือกันครับ ต้นบักใหญ่นะครับ แต่ว่าลมมาล้ม ต้นกระหนวนล้มลง บ่มีฮากแก้วนะครับ อยู่นานี่ตะกี้ แต่ก่อนนี่สิหลายแต่ต้นกระหนวนกับต้นสะแบง มีแทบทุกไฮ่ นี่ครับ บิ่งหนึ่ง แปลงหนึ่ง ประมาณ 2 ไร่ น่าเฮ็ดอยู่ประมาณ 5 6 7 ไร่ครับ นี่ประมาณ 2 ไร่ นี่ครับ ข้าวก็สิประมาณนี้ ข้าวก็สิประมาณนี้ นี่ครับ นา ผอ. ไฮ่นี่ประมาณ 5-6 ไร่ 6 ไร่ถึง 7 ไร่ประมาณไฮ่นี่ การเฮ็ดดีๆ งามๆ ข้าวเอาไปบ่หมดครับ นาไฮ่นี่หลายงาม ข้าวงามอีหลี แต่ว่าเพิ่นมาเฮ็ดแบบจั่งใดล่ะ ไถ ถ้าไถจักสองเทื่อนี่ ผมว่าสุดยอดเลย ไถฆ่าหญ้าซะ หญ้ามันหลายแฮง แล้วปีหน้าสิได้เฮ็ดให้มันงามกว่านี้ นา ผอ. นี่ครับ ไถฮุด ถ้าไถฮุดก็สองเทื่อ เทื่อสามมาปั่น ก็สิประมาณนี้ หญ้าก็สิบ่ใหญ่ปานใด คันแม่นมีน้ำมาเลยแฮ่งสิงาม มันบัดแล้ง ปีหน้าจะได้เอาออกอยู่ง่าแก่ครับ มันเป็นเฟือยลงคุ้มข้าว ก็สิปรับวางนี่ลงมาใส่บวกนี่ มันต่ำโพด ผมกะเพิ่งจะได้ขึ้นมาอยู่บ้านเมื่อต้นปีนี่แหละครับ ปีใหม่ 66 ปี 66 ผมได้ขึ้นมาอยู่บ้าน แม่ยายผมบ่สบาย ก็เลยได้พากันออกจากงานกับแฟนมา ให้แฟนมาก่อน ให้แม่บ้านมาก่อน มาอยู่เป็นหมู่แม่ แล้วบัดนี้ ผมมาจั่งตามมาทีหลัง มาแล้วบาดนี้ ก็บ่สบายนำกันครับ พอดีแม่ยายเพิ่นบัดอยู่นำได้บ่โดน ผมก็เลยจำใจได้อยู่บ้านเลยครับบัดนี้ บ่แม่นจำใจหรอกครับ กะคือก็ได้อยู่ดูแลแฟนครับ แฟนพอดีแฟนก็บ่สบายคือกัน นำหมู่นี้แต่ก่อนเห็ดออกเด้อครับเนี่ย สิมีเห็ดเกิด ถ้าฝนชุ่มๆ มาเนี่ย พู้นโคกเก็บเห็ด พู้นโคกเก็บเห็ด ย่างขึ้นไปเก็บเห็ดโคกนี่ บาดนี้บ้างนี่ก็ออกคือกัน ออกมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ มันสิมีเห็ดหน้าแดงแหน่ เห็ดเผิ้งครับนี่ เกิดนำหมู่นี่ นี่ก็เป็นสระ สระน้อย ตะกี้ผู้พ่อนี่เพิ่นใช้มือขุดเด้อครับ ขุดวางนี่ เป็นสระเก่า สระน้อยเก่า ลัดน้ำลงมาจากนี่ ที่เป็นคลองน้ำลงมา พ่อเพิ่นขุด ขุดแล้วบาดนี้ก็เลยเจริญมาเนี่ย ใส่แมคโครมาขุดต่อครับนี่ ขุดจากนี่ ลอกใหม่ก็ขุด กะสิประมาณนี้แหละครับ ไฮ่นาป่าถาง กะสิสั่นแหน่เด้อ ในการย่าง บ่แม่นมืออาชีพครับ กำลังสิหัดเฮ็ด ก็ฝากพ่อพี่น้องช่วยเชียร์ ช่วยติดตาม ช่วยกดไลค์ กดซับสไครบ์ให้นำแหน่เด้อครับ ช่องคนขับรถออฟฟิเชียลครับ กะช่องใหม่ดันๆ ให้นำแหน่ครับ กลับมาอยู่บ้านก็เฮ็ดงานไปนำ ก็คิดว่าสิเฮ็ดยูทูบไปนำครับ ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ